วงการหมอลำสั่นสะเทือนอีกครั้งพี่น้องค่ะเมื่อผู้บริหารหมอลำอลังการโชว์แล้วก็เสียงวิหกอย่างบอสนุออกมาโพสต์เดือดกลางดึกพี่น้องคะเกิดอะไรขึ้นค่ะหลายคนต่างกระจับตามองพี่น้องคะว่าเกี่ยวกับประเด็นอะไรเรื่องอะไรนะคะมาฟังทางเพจไปด้วยกันขออนุญาตด้วยนะคะเพิ่นเอามาโพสต์ลงแบบนี้พี่น้องคะ วงการหมอลำสั่นสะเทือนอีกแล้วเมื่อบอสนุผู้บริหารเสียงวิหกและอลังการโชว์โพสต์เดือดท้าชนพ่อกระเทยแล้วก็ลูกชายคนดีเรียกได้ว่าดราม่าร้อนระอุกลางดึกเมื่อบอสนุผู้บริหารหมอลำค่ายใหญ่เสียงวิหกและอลังการโชว์ออกมาโพสต์ข้อความเดือดสะกิดแผลวงการว่า ลองสักตั้งไหมล่ะระหว่างกูกับพ่อกระเทยแก่ตัณหากลับทาง คอควายจุดมอม้านะคะรักเมียเล่นผู้ชายและลูกชายคนดีคนนั้นน่ะว่าสันพี่น้อง ข้อความดังกล่าวสั่นสะเทือนทั้งวงการแวดวงหมอลำและแฟนคลับทั่วสารทิศหลายคนพากันตั้งข้อสงสัยว่าพ่อกระเทยแก่ และลูกชายคนดี ที่ถูกพาดพาดพิงนั้นคือใคร พร้อมเดากันสนั่นว่าอาจเกี่ยวโยงกับคนในแวดวงหมอลำหรือเปล่านะคะ โพสต์นี้กลายเป็นประเด็นร้อนในหมู่แฟนคลับหมู่แฟนหมอลำที่ต่างเข้าไปคอมเมนต์อย่างเผ็ดร้อนและพยายามเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นนะคะ ขณะนี้เจ้าตัวยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าโพสต์นี้ โพสต์นี้มุ่งถึงใครโดยตรงแต่แน่นอนว่าไฟที่ลุกจากโพสต์นี้ กำลังลาม ทั้งในและนอกวงการอย่างรวดเร็ว คุณคิดว่าโพสต์นี้พาดพิงถึงใครหรือมีอะไรซ่อนอยู่ในมากกว่านี้ดราม่าหมอลำเสียงวิหกแฮชแท็กหมอลำอลังการโชว์นะคะ พี่น้องพี่น้องเกิดอะไรขึ้นแล้ว สำหรับบอสนุหมอลำเสียงวิหก ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ทำเอาหลายๆคนพี่น้องขาที่นี่นั่งบ่ติดเลยพี่น้องขาตูดร้อนเลยแหละเพราะว่าถ้าได้ เว้าขนาดนี้แล้วก็คือลงบ่ได้ล่ะพี่น้องสำหรับญานุก็คือต้องถึงที่สุดแล้วจริงๆเรื่องนี้หลายคนพี่น้องคะจับตามองแล้วก็เดาเดานะคะนี่คือการคาดเดายายสิทธิ์ก็เดาเหมือนกัน คิดว่า น่าจะเกี่ยวโยงกับ เรื่องเล่าวที่ผ่านมาอ่ะให้วางสั้นพี่น้องยายสิทธิ์พ่อเดาออกแต่ยายสิทธิ์ก็ยังไม่พูดเพราะว่า รอให้บอสนุออกมาเป็นผู้ชี้แจงก่อนว่าเป็นเรื่องราวอะไรอะไรนะคะถ้าเพิ่นบ่ออกมาเว้าเฮาก็บ่กล้าเว้าพี่น้องเผื่อผิดพลาดมันเป็นแค่เรื่องเดาทุกคนที่อ่า ไม่ใช่ตัวเพิ่นน่ะก็จะรู้กับบ่แม่นความจริงดอกพี่น้องแค่เดา แต่การเดาของเราอย่าอย่าเดามั่วๆพี่น้องคะอย่าไปฟ้าวไปเว้าอีหยังรอให้ทุกอย่างชัดเจนกว่านี้ก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรนะคะแต่หลายๆคนจับตามองตอนนี้พี่น้องคะกำลังอ่า ตูดร้อนเลยแหละกำลังแบบนั่งไม่ติดพื้นเลยแหละพี่น้องคะกับการ อ่าข่าวนี้นะคะถือว่าเป็นข่าวสะเทือนวงการอ่าบางคนก็ว่าหรือจะเป็นเรื่องเล่าอ่าในแวดวงหมอลำบอหรือว่าสิเป็นวงการอื่นจังซี่แหละพี่น้องเรื่องนี้ยายสิเชื่อมั่นว่าถ้าเพิ่นบ่มีข้อมูลหรือว่า บ่มีความจริง เพิ่นบ่ออกมาโพสต์แบบนี้สำหรับนุเพิ่นบ่ออกมาโพสต์แบบนี้แน่นอนแล้วถ้าไม่มีใครมาออกมาหาเรื่องไผพี่น้องแต่ถ้าเข้ามาไม่จบไม่สิ้นนะคะอย่าอย่าเล่นกับบอสนุเถาะพี่น้องผู้ใดเข้ามาเล่นกับเพิ่นน่ะก็คือซวยแล้วให้วางสั้น เพิ่นบ่ปล่อยพี่น้องถ้าบ่แม่นความจริงค่ะเพิ่นก็สู้คือกันพี่น้องค่ะเพิ่นเป็นคนต้อง ชัดเจนอ่าชัดเจนมีอะไรก็ตรงๆ ตรงๆหนาเลยอ่ะพี่น้องเพิ่นเป็นคนแบบนั้นนะคะแต่ไม่ไปละลานใครแต่อย่าเข้ามาก้าวก่ายในพื้นที่ของเพิ่นให้มากเรื่องใดที่มัน ผ่านมาแล้วนะพี่น้องผ่านมาแล้วเป็นอดีตไปแล้วปล่อยวางนะคะทุกคนอย่าเอาอะไรมายึดติดนะคะแล้วสำหรับเรื่องนี้ นะคะ ยายสิทธิ์กะ คิดหนักคือกันพี่น้องคิดหนักคือกันแต่คิดว่านะพี่น้องจริงๆค่ะแล้วเรื่องนี้นะคะทาง หลายๆคนพี่น้องคะเพิ่นกะมาแสดงความคิดเห็นหลายเด้พี่น้อง แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมากนะคะแล้ว เหมือนกับจะชัดเจนนะพี่น้องที่บอกว่าพ่อกระเทยแก่แล้วก็ลูกชายตัวดี อันนี้ก็ถือว่าหลายๆคนก็สิเล็งเห็นอยู่เด้แต่ยายสิทธิ์ก็เล็งไปจุดนั้นแหละ แต่บ่กล้าเว้าพี่น้องเพื่อย่านมันพลาด ย่านบ่แม่นความจริงย่านเกิดความเสียหายกับเพิ่นถ้าบ่แม่นเพิ่นนะคะพี่น้องคะถ้าบ่แม่นเพิ่นก็เฮาไปพาดพิงถึงเพิ่นโดยที่บ่เป็นเรื่องจริงเฮาก็บ่กล้าเว้าน่ะพี่น้องสรุปแล้วเรื่องนี้นะคะรอทางด้านบอสนุเพิ่นออกมาชี้แจงหรือว่าเพิ่นออกมาเว้าต่อไปอีกพี่น้องคะว่าสมควรจบแบบไหนหรือว่าเรื่องราวแบบนี้จะลงเอยกันอย่างไรนะคะถ้าบ่มาหาเรื่องถ้าบ่มาแซะ เพิ่นเพิ่นก็คงสิบ่มาลุกแบบนี้หรอกพี่น้องเดือดกลางดึกเลยนะพี่น้องคะถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นอะไรที่หนักอยู่นะ ถ้าไม่หนักถ้าไม่มาก่อกวนเพิ่นก็คือสิบ่ลุกขึ้นมาโพสต์แบบนี้แม่นบ่พี่น้องจังใดก็ตามสร้างสำหรับเรื่องนี้นะคะกะ รอตัวพี่น้องรอทางด้านบอสนุเพิ่นออกมาเว้านะคะเพราะว่า ยายสิทธิ์กะ ได้แค่ คิดซ้ำนั่นเองพี่น้องคะจังใดก็ตามสร้างสำหรับเรื่องนี้นะสำหรับเรื่องเล่าแบบนี้นะคะถือคิดว่านะคะเป็นการไม่ยอมจบ อืมถือว่าเป็นการไม่ยอมจบอะไรที่หลุดมาแล้วก็ยังตามละลานอีกเหรอตามมา นี่อีกเหรอพี่น้องคะสำหรับเรื่องนี้แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนจับตามองแล้วแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆคนพี่น้องคะต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นไปต่างๆนานาพี่น้องหลายคนก็เดาถือถือใจยายสิทธิ์นี่แหละบ่ถืออีหยังดอกบางคนก็เดาบ่ถือพี่น้องนี่แหละเป็นการที่ด้นเดาทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะรวมถึงยายสิทธิ์ก็ด้นเดาเหมือนกันเลยบ่กล้าเว้าอีหยังรอทางด้านบอสนุออกมาพูดก่อนนะคะพี่น้องคะว่าเรื่องนี้หมายถึงใคร พ่อกระเทยแก่กับลูกชายตัวดีคนนั้นจะเป็นใครรอติดตามตอนต่อไปพี่น้องคะถามีอีหยังเดี๋ยวยายสิทธิ์สิออกมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับฟังคือกันพี่น้องยายสิทธิ์ก็อยากรู้ความจริงคือกันรอทุกอย่างกระจ่างก่อนนี้ก่อนนะคะพี่น้องคะจังออกมาหูพร้อมๆกันพี่น้องสำหรับมื้อนี้ฝากแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งค่ะพี่น้องว่าพี่น้องคิดว่าเป็นไผ พี่น้องคิดคือกันกับยายสิทธิ์บ่อย่าลืมนะคะพี่น้องคะคอมเมนต์มาค่ะว่า คิดแบบไหนแล้วเฮาสิถือเลขบ่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ